สวัสดีค่ะ นี่นะคะหน่อไม้ก็ต้มสุกพอสมควรแล้วนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ เอาแค่หน่อไม้สุกนิ่มก็พอนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมา มัดปากถุงกันนะคะ ไม่ต้องยกลงมาค่ะ ต้มอยู่เดือดๆแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแม่ดาจะมัดให้ดูนะคะ ก็จะมัดทีละถุงทีละถุงนะคะ นี่นะคะ ยกออกมาเลยนะคะ แต่ถ้ามันมีน้ำเราก็เทน้ำออกเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันก็จะมีเข้าอยู่แล้วนะคะ เราต้องเทออกเลยค่ะ เทน้ำออกให้หมดนะคะ ทีนี้ก็จะมัดปากถุงเลยนะคะ นี่นะคะ มัดปากถุงเลยให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเอาถุงมาซ้อนอีกทีนึงนะคะ เอาแบบเดือดอยู่แบบนี้แหละค่ะ ยกถุงขึ้นมาแล้วก็เทน้ำออกเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจะมี ไอระเหยของน้ำมันจะเข้านะคะ แค่นี้ ก็เป็นหน่อไม้อัดแล้วนะคะ หน่อไม้อัดถุงนะคะ พอเย็นนะคะ พอเย็นเราก็เอาถุงมาใส่อีกอันนึงนะคะ เพื่อที่กันถุงมันจะแตกนะคะ หรือว่าแมลงกัด แมลงสาบนั่นเองนะคะ ถ้าเราเก็บไว้ส่วนมากแมลงสาบจะเข้ามากัดนะคะ เพราะว่าเราปิดฝานี้ไอระเหยของน้ำนี่จะ หยดลงไปนะคะ หยดลงไปก็จะมีน้ำนะคะ เราก็เทออกเลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ ค่ะ ทีนี้หน่อไม้ของเราก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็หอมอร่อยด้วยนะคะ เก็บได้นานถึง1 ปีเลยนะคะ หน่อไม้นะคะ พอเราเอามากินนะคะ หน่อไม้ก็ยังคงหอมอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่นะคะก็จะได้หน่อไม้อัดแล้วนะคะนี่ เห็นไหมสวยงามมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ